สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เราจะออกไปเก็บผักตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือชื่อชมานเบรดริเกส ไวเดนเรเชน เขาบอกว่า เราสามารถกินเขาได้นั่นก็คือดอกแล้วก็ตัวที่ยังเป็นตุ่มๆอยู่นะคะ เราสามารถเอามาทำประดับในจาน สลัดของเราได้หรือจะเอาไปทำผัดไปทำอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็บอกว่า ดอกของเขาหรือตัวที่เป็นตุ่มๆเหมือนกับเป็นผักเลยค่ะ ส่วนที่เป็นก้านนะคะ ก็บอกว่าถ้าก้านอ่อนๆนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะปอกเปลือกแล้วสามารถกินสดได้ เขาจะมีลักษณะคล้ายกับหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าในช่วงเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิในช่วงเดือนเมษายนนะคะ สามารถที่จะเอารากของเขานี่นะคะ มาปอกแล้วก็มารับประทานได้นะคะ จะเอาไปปรุงทำอาหาร หรือจะเอาไป ตากแห้งเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่ามามาปั่นให้มันเล็กๆได้นะคะ ให้ทำเหมือนกับเป็นเป็นแป้งนะคะ ไว้สำหรับใส่ในซอสหรือไว้ใส่ใน เอ่อ อะไรก็ได้ค่ะ วารุตาสนใจนี่ก่อนไปเก็บดูหน้าตาของเขาก่อนนะคะ ดอกนี้นะคะเขาจะออกในช่วงเดือน มิถุนากรกฎาแต่ตอนนี้วารุตาจะไปเอาต้นอ่อนของเขามากินค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยด้วยกัน ผักตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Fireweed นั่นเอง ไปลุยกันเลยค่ะ ออกมาข้างนอกฝนฟ้า มืดครึ้มแล้วก็ฝนก็ตกมาปล่อยๆค่ะ ช่วยส่งกำลังใจขอให้วารุตาได้ไปถึงที่เก็บผักได้สำเร็จค่ะ สามบาทจ้า ประกาศสนิมกำลังขึ้นเลยค่ะ พอเดินเข้าบริเวณไม่ใช่ป่านะคะ บริเวณที่แบบแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ลมพัดมาแบบสดชื่นมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทุ่ง fireweed ของวารุตา ผัก fireweed ตัวนี้นะคะ จะอร่อยเหมือนกับหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ เอาต้นเล็กๆข้างนอกกันแล้วกันนี่นะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่ fireweed นี่นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เขามีคู่เหมือนด้วยอย่าไปเก็บผิดตัวมารับประทานนะคะ เวลาเก็บก็เก็บยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ หักโป๊ะ ดูกันให้ชัดนะคะ ดูยอดนี้ อุ๊ย แมลง อยู่แต่หูยอดก็อวบมากเลยค่ะ อุ้ยหักโป๊ะ หักโป๊ะ หักโป๊ะ วารุตาเห็นคู่เหมือนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดคู่เหมือนให้ดูนะคะ นี่คือคู่เหมือน แล้วมาดูตัว fireweed ใบจะต่างกันเลยนะคะ ใบตัวนี้ใบจะยาว ส่วนใบของ fireweed นี้ใบเขาก็จะสั้นและขึ้นมาเป็นพุ่มแบบนี้ แบบนี้อย่าไปเก็บกินนะคะ วารุตา อดใจไม่ไหว เก็บแล้วค่ะ หูเยอะมาก หูดูอยู่ในมุมนู้น โอ้โหย ขอลุย ขอลุย หักโป๊ะ หักโป๊ะเหมือนกับผักบุ้งฝรั่งเลยค่ะ ขอใช้เท้าเหยียบหน่อยนะคะ เพราะว่างามๆ อุ้ยตัวนี้ โอ้ย โอ้ย งามมาก เดี๋ยวยอดนี้กำลังขึ้นแบบอ่อนๆมาเชียวค่ะ โอ้ยมุมนี้กำลังอ่อนๆเลยค่ะ อืม อื้อหือกำลังอ่อนๆ บางคนอาจจะเอาไปลวกน้ำเอ้ยลวก ลวกแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำพริกนะคะ บางคนก็อาจจะไป โอ้ยดูนี่กำลังอ่อนๆ บางคนก็อาจจะเอาไปผัด ใส่น้ำมันหอยนะคะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ โอ้ยหักโป๊ะหักโป๊ะ โอ้ย หักโป๊ะหักโป๊ะ โอ้โห อือหือ โอ้ยดูกลุ่มนี้ หักมันเหมือนกับ ผักบุ้งฝรั่งเลยค่ะ อ่อนๆกำลังขึ้นเลยค่ะ นี่คือคู่เหมือน นี่คือตัวจริง นี่ตัวปลอม ตัวจริงดูกันให้ชัดนะคะ นี่ค่ะ คู่เหมือนแล้วก็ตัวจริง ตัวนี้ตัวจริง ตัวนี้ ตัวนี้ตัวจริงนะคะ มุมนี้ที่วรุตายืนอยู่จะมีผักที่ทานได้เยอะมากเลยนะคะ นี่คือ ฟันสิงโต นี่คือดอกบลูฮาวายกินได้ แล้วก็มีตัวนี้ก็กินได้ แล้วก็ในนี้ก็จะมีผักบุ้งฝรั่ง มี เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งไฟเฮอร์วีด คือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มุมนู้นก็เป็นมุมแบล็คเบอร์รี่ ของกินถ้าเราเรียนรู้อยู่กับป่าก็จะมีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะคือพี่ตำแย ดูมุมนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยเป็นทุ่งเลยค่ะ มาเลือกเอายอดอ่อนๆกันนะคะ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วค่ะ โอ้เยอะแยะมากมาย เยอะแยะ เยอะแยะ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วค่ะ เอายอดแบบนี้นะคะ นี่ยังอ่อนๆ นี่หักโป๊ะหักโป๊ะ หักโป๊ะ โอ้เยอะมาก นี่นะคะดงของเขาทั้งนั้นเลยค่ะ กำลังอ่อนๆ โอ้ยดูยอดนี้ โปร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  โอ้โห โอ้โหดูยอดนี้แบบอวบมาก อย่างอวบ อวบแบบนี้ อือก็ขอเก็บเลยจ้า ยอดอ่อนๆกำลังตะมุตะมิเต็มไปหมดเลยค่ะ มุมนู้นหูเยอะ เยอะมาก วารุตากำลังงงอยู่ในดง fireweed เยอะจริงๆจริงๆเลยค่ะ ว้าว ดูกันให้ชัดยอดที่ ชูกันอยู่นี้ละค่ะ นั่นก็คือ fireweed ทั้งหมดเลยค่ะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ โอ้เยอะแบบนี้วารุตาเก็บคนเดียวไม่ไหวมาช่วยเก็บกันหน่อยค่ะ โอ้ย ยอดกำลังอ่อนๆ ตะมุตะมิ โอ้โห มาเก็บพร้อมกับธรรมชาติที่สายลม แสงแดดอ่อนๆ โอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงว่าสุขใจเหลือเกิน ดูมุมนี้ โอ้โหวารุตาให้ดูมุมนี้ แบบ หักโป๊ะ หักโป๊ะ ยอดอ่อนๆ โอ้โห ดูยอดนี้ โห ดูยอดนี้ โอ้โห เต็ม โอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงว่าเยอะมาก เป็นการเก็บ fireweed ที่วรุตาแบบ มีความสุขมาก โอ้โห ดูมุมนี้ แบบแตกกันแบบ ละนาวละนาว โอ้โห ดูดูดู ว่าอวบอั่นกันสักขนาดไหน โอ้โห ดูนี่ โอ้โห นี่ โป๊ะ โอ้โห ดูยอดนี้ โอ้โห สุดยอด เล็กๆ ตะมุตะมิ โอ้ ดูนี่ โอ้โห ดูยอดนี้ คือไอ้ตัวเนี้ยคือเขาบอกในหนังสือเลยนะคะ บอกว่าเหมือนกับหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา
สุขใจมากวารุตาอยู่ท่ามกลางป่า สายลม แสงแดด เสียงนกร้อง อาหารจากธรรมชาติ สุขใจมากๆเลยค่ะ พร้อมกับ fireweed ของวารุตานี่ค่ะ เต็มถุงเต็มถุง ในหนังสือบอกว่าคุณปอกเปลือกแล้วก็สามารถทานสดได้ด้วย วารุตาขอชิมนะคะ รสชาติเขา มีเปรี้ยวนิดๆนะคะ หืม มีเปรี้ยวนิดๆค่ะ อืม อร่อยดีค่ะ วันนี้วรุตาจะพาไปเก็บผักอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ผักฟันสิงโต ผักตัวนี้นะคะสรรพคุณตั้งแต่รากยันดอกกันเลยทีเดียว แล้วเป็นยาอายุวัฒนะตัวหนึ่งด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการแก้เบาหวาน ช่วยในเรื่องของเลือดลมนะคะ คือคือในระบบของร่างกายเรา ถ้าใครนำกินผักตัวนี้แล้วนะคะ จะมีสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ เมื่อดีแบบนี้ไปลุยกันเลยค่ะ
เรามีป่าเป็นของเราเอง ธรรมชาติร้องเพลง
สวยมาก
ตามสายลมพา ปลูกผัก
คือวรุตาอยากให้ทุกคนดูว่าคือเขาสวยมากๆเหลืองจะกระทุ่งสีทองเลยค่ะ
สวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบาน เบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่
ดูกอนี้
หลักชีวิตพ้อเพ
โอ ยเหมือนกับี อ่า
ยง
เบญจมาศบ้านเราเลยค่ะ
คือชีวิต
ความที่เขาอุดมสมบูรณ์แล้วดอกที่กำลังจะโผล่มาอีกเยอะมาก
ง่ายๆของ วา รุตา
แค่กอนี้กอเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ สวยมาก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 เลยค่ะ ลุยเลยค่ะ รอทำไม อาผักฟันสิงโตนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่รากยันถึงดอกเราสามารถทานได้หมดเลยนะคะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมี
ดอกเขาเหมือนกับดอกเบญจมาศเลยค่ะ
ราคา
สวยมาก
มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง
และผึ้งนะคะเขาจะชอบมากเลยค่ะ
มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป
เก็บดอกเขาก่อนค่อยเก็บใบนะคะ ดอกเขาบางคนก็จะเอาไปทำเป็นน้ำผึ้ง
เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด
ดอกไม่ว่าจะเป็นดอกกำลังตูมหรือดอกที่บานแล้วก็สามารถทานได้หมดนะคะ
ดอกไม้สายงาม ก็งดงาม ด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง
สงสัยวรุตาเก็บกอเนี้ยกอนี้ก็คงอิ่ม
มีเพื่อนเคียงข้าง
อิ่มหลายวันทีเดียวเลยค่ะ
ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเล
ดอกกำลังตูมเยอะมากเลยค่ะ
ง บทเพลง
นี่ค่ะ
ชื่อความพอเพียง
โอ้โห เต็มเต็มเต็ม อย่าอีกดังกันอีกอ้า
ร้อง สุดเสียงบทเพลงพอเพียง
วรุตาเจอผู้ชายอยู่คนเขามา
ของวารุตา
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาตัดกันเลย เขาถามว่าวารุตาเนี่ยมาจากประเทศไหน ทำไมฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนเธอแบบรักธรรมชาติประมาณนั้น เขาบอกว่าเขาก็เป็นคนรักธรรมชาติเหมือนกัน แกก็ยืนคุย วารุตาเขาพยายามรีบเพราะว่าฟ้ามันมืดมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเจอฝน นี่ค่ะ ใบของเขาอร่อยมาก ทานสดหรือเอาไปจำแกงขี้เหล็กก็ได้นะคะ หูยแก้กอเดียว วารุตาก็ <coughs> คือมันเยอะจริงๆเลยค่ะ กอเดียวกอนี้นะคะ วารุตาก็อิ่มไปสองวันอีกแล้วค่ะ เวลาเราตัดผักพวกนี้นะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขา ตราบเท่าที่เขายังมีรากอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวแล้วแตกขึ้นมาใหม่ แล้วก็งามยิ่งกว่าเดิม ก็เหมือนกับ เอ่อ กระเทียมป่าประมาณนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ วารุตาเหลือเว้นไว้ให้เขาโตอีกหน่อยหนึ่งค่ะ วารุตาเก็บแค่นี้นะคะ ต้น ผักฟันสิงโตแค่ต้นเดียว แล้วก็ไฟเออร์วีด แค่นี้วารุตาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้สองวันแล้วค่ะ ผักฟันสิงโตเป็นผักที่สามารถ เอ่อ เห็นได้ง่าย แล้วก็สามารถเก็บกินได้ง่าย ไม่มีคู่เหมือน ใบของเขา คือเห็นแค่นี้เราก็รู้แล้วค่ะ ว่าเขาคือ ผักฟันสิงโต ที่เป็นดอก แล้วตอนที่แก่เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะปลิวไปตามสายลม เมื่อปลิวไปเป็นแบบนี้ เขาก็จะเหลือแต่ก้านแบบนี้ค่ะ สุขใจมากๆเลยค่ะ แต่ ท้องฟ้าด้านบนมืดมิดมาแล้วค่ะ วารุตาก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้านะคะ สุขกายสุขใจแล้วก็สุขเงิน วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย